เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ววันนี้ PlayPark.com ผู้ให้บริการเกมออนไลน์ชั้นนำในเครือบริษัท แอสเฟียร์ อินโนเวชั่น จำกัดมหาชน ผู้นำวงการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของผู้นำวงการเกม ปล่อยเกม Samkok Tactics M ที่หลายคนรอคอยพร้อมจัดกิจกรรม ไลก์โหลดเล่น โดยชิงรางวัลมูลค่ารวม 1 ล้านบาท โดยเกม Samkok Tactics M นั้นเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าทั้งบน Store ทั้ง Google Store และ Apple Store ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 กันยายนนี้ และพร้อมเปิดให้เล่นจริงเต็มรูปแบบ Open Beta 5 กันยายนนี้มันพร้อมกันทั้งระบบ Android และ iOS
เป็นตัวแทนของบริษัท PlayPark นะครับก็วันนี้ก็มีความยินดีที่เราได้มีการนำเกมออนไลน์เข้ามาสู่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสถานที่ที่เป็นถือว่าใจกลางของกรุงเทพนะครับอีกครั้งหนึ่งเพราะเราก็เชื่อว่าณวันนี้เกมดีๆที่มีคุณภาพนะครับในการให้บริการเนี่ยจริงๆก็ เรียกว่าจำนวนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้ววันนี้เราก็ไปเจอเกมเกมหนึ่งที่คิดว่า คงความสมบูรณ์ของตัวเกมสามก๊กแท็กติกที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับเลยอยากนำเกมนี้มาเสนอให้ เพื่อนๆชาวเกมเมอร์และพี่น้องทุกคนได้มาทดลองกันสักครั้งหนึ่งนะครับกับเกมที่มีความประสบความสำเร็จในทุกประเทศที่เปิดให้บริการมานะครับแล้วเราก็ค่อนข้างภาคภูมิใจที่จะมีให้บริการเกมที่มีคุณภาพอีกเกมหนึ่งครับ โอ้ก็สามก๊กจริงๆก็อยู่กับพวกเรามานานแล้วตั้งแต่เรียนตั้งแต่เด็กนะครับที่เราได้เรียนรู้กลยุทธ์กลศึกต่างๆนะนำไปใช้ในการปรับชีวิตการทำงานการเรียนหลายๆเรื่องนะครับโดยเกมนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบในเรื่องของตัวละครเรื่องของเนื้อเรื่องรวมถึงยังมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับสมบูรณ์แบบในเกมเดียวกันนะครับได้ใช้ทั้งความคิดความสามัคคีแล้วก็ หลายรูปแบบในการวางกลศึกครับผม โอ้ก็มีเริ่มแรกเลยคือเราอยากจะแจก เป็นทองคำนะครับ สำหรับทุกคนที่เข้าร่วม ภารกิจเราต่างๆ3ภารกิจนะครับตั้งแต่เข้าร่วมกดไลค์แฟนเพจนะครับเข้าร่วมเล่นเกมจนถึงจุดหนึ่งนะครับเลเวล10ก็จะมีการสุ่มแจกทองคำมูลค่าเกิน 100,000 บาทนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าเข้าเล่นจน ติดลมติดใจเนี่ยจนถึงอันดับต้นๆเนี่ยก็มีรางวัลพิเศษเพิ่มให้ด้วยครับโหลดมาเข้าเล่นเกมแล้วก็จนถึงแค่เลเวล10แป๊บเดียวครับก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เลยครับตรงก็จริงๆสามก๊กเนี่ยเปิดมาในช่วง10ปีเนี่ยเรามีสามก๊กค่อนข้างหลายเวอร์ชันนะครับหลายแบบเป็นภาพการ์ตูนบ้างภาพแบบจริงจังบ้างนะครับแต่ว่าเกมนี้จากที่พวกเราก็อยู่ในวงการมาสักพักแล้วได้ทดสอบเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาลองสักครั้งหนึ่งกับเกมสามก๊กที่เราคิดว่าสมบูรณ์แบบ พอสมควรเลยแล้วกันนะครับ ทั้งภาพเนื้อเรื่องแล้วก็กราฟิกต่างๆ คือเราก็คาดหวัง อยากให้เป็นเกมเกมหนึ่งแหละที่คนรู้จักชื่อสามก๊กหรือคนที่ชอบแนวจีนนะครับ ต่างๆ อยากให้มาลองเล่นสักครั้งหนึ่งครับ
ก็คือการันตีว่าภาพสวย
สวย
เทคนิคโอเค
เทคนิคโอเค สนุกครับ แล้วก็ไม่ได้กินสเปคสูงมากกับภาพขนาดนี้ครับ เราเริ่มไลฟ์ได้เลยวันนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ลงทะเบียนที่ store พรุ่งนี้เราจะเริ่มมีการปล่อยดาวน์โหลดเกมแล้วนะครับ แล้วเกมเปิดให้บริการจริงๆวันที่ 5 กันยายนที่จะถึงนี้ครับผมก็ฝากเกมนี้ไว้กับ ทุกคนด้วยนะครับ ลองสักครั้งหนึ่งกับเกม3ก๊กที่คุณภาพสมบูรณ์แบบและอัดแน่นที่สุดครับ ได้ทั้ง Android iOS ครับผมในวันที่ 5 กันยายนครับ
เกมสามก๊กนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ได้เห็นตัวเกมครั้งแรก โอ้โห ตัวเกมข้างในคือสวยมาก แล้วก็ได้เห็นว่ามีขุนพลตัวละครของสามก๊กอะเยอะมากๆ จัดเต็มมากๆ แล้วแต่ละตัวมี character ชัดเจนค่ะ ภาพเอฟเฟกต์สวยสุดๆ อยากเล่นมาก อยากให้ทุกคนแบบมาเล่นกันเยอะๆเลยค่ะ เมื่อกี้ฟังโกะยังไม่ได้เล่นค่ะ แต่ว่าฟังโกะเป็นในส่วนเปิดกาชา เปิดกาชาเนี่ย สุ่มแล้วแบบมันมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เหมือนได้เสี่ยงดวงได้เสี่ยงโชคอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ มันสนุกอีกแบบหนึ่ง ตัวละครที่ชอบน่าจะเป็นตั้งโต๊ะ <chuckles> ความยากง่ายของเกมเหรอคะฟังว่า แค่เข้าใจตัวเกมนิดนึงอ่ะก็ไม่ยากเลย ตอนแรกฟังก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นแนวนี้จะเล่นได้ไหมนะในการจัดทัพจัดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรียนรู้แค่แป๊บเดียวเล่นได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยง่ายมาก ก็ ใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วเราก็กลัวว่ามันจะเล่นยากนะคะ ข้างในเนี่ยมีภาษาไทยเขียนบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะว่าเล่นยังไงนะคะ แล้วก็ อาจจะไปดูก่อนก็ได้ว่าเป็นแบบไหน อาจจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับแต่ละพรรคแล้วก็ ทหารแต่ละส่วนนะมีทหารม้ามีส่วนที่เป็นแท้งมีส่วนที่เป็นทำ damage เงี้ยค่ะ แค่เข้าใจส่วนตรงเนี้ยก็วางทัพได้สบายเลยค่ะ ก็เดี๋ยวฟังโกะก็จะมีเล่นค่ะ เดี๋ยวเปิดปุ๊บฟังโกะก็จะเล่นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะ stream ด้วยในช่องทางแฟนเพจฟังโกะโอเคค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเกมนี้แล้วก็มาเล่นกันเยอะๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเก่งเนี่ยมาช่วยสอนกันก็ได้ แต่บอกเลยว่าฟังก็ไม่แพ้ใครหรอก นี่ <chuckles>